ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับหัวข้อระบบตรวจจับหมวกกันน็อกค่ะ ดิฉันนางสาวอารียาคงถิ่นฐาน รหัสนักศึกษา 65011226 ค่ะ
ส่วนผมพงศภัค ฉลวยศรีรหัสนักศึกษา 65011651 ครับ
ค่ะ โดยการจัดทำโครงงานครั้งนี้นะคะ มีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ค่ะ ก็คือ 1 นะคะ เพื่อพัฒนาระบบตรวจจับหมวกกันน็อกเพื่อเพิ่มความปลอดภัยของผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ค่ะ 2 เพื่อทดสอบและก็ประเมินความแม่นยำของระบบในการตรวจจับหมวกกันน็อก แล้วก็วัตถุประสงค์ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจสอบการสวมหมวกกันน็อกแบบอัตโนมัติค่ะ โดยจะใช้อุปกรณ์หลักๆ ก็คือมี ESP 8266 ค่ะ แล้วก็เป็นสาย USB เชื่อมต่อเพื่อการอัปโหลด แล้วก็มีเป็นตัว LED มี Green LED แล้วก็ Red LED ค่ะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือเป็นแล็ปท็อปค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นตัวต้านทานค่ะ
ต่อมาเป็นส่วนของ coding ซึ่งใช้ Python ในการเขียนตัวแรกจะเป็น import library ของ OpenCV เพื่อใช้สำหรับเปิดกล้องแล้วก็ประมวลผลภาพที่ได้ออกมา ต่อมาเป็น import serial ซึ่งใช้สำหรับการสื่อสารระหว่างตัวแล็ปท็อปกับ ESP 8266 และต่อมาเป็น from Ultralytics import YOLO ก็คือใช้ในสำหรับการโหลดโมเดล AI เพื่อตรวจจับหมวกกันน็อก แล้วก็อันส่วนอันด้านล่างก็จะเป็นการโหลดโมเดลที่เคย train ไว้สำหรับการตรวจจับหมวกกันน็อก ต่อมาเป็นเปิดกล้องก็คือ Video Capture ก็คือเพื่อรับภาพจากกล้องของแล็ปท็อป ต่อมาอันล่างจะเป็นการเปิด Serial ก็คือเปิดการเชื่อมต่อของ ESP 8266 ผ่านพอร์ต COM3 ที่ baud rate 115200 ครับ และอันต่อมาจะเป็นการอ่านภาพจากกล้อง ถ้าเกิดว่าไม่สามารถอ่านภาพได้ก็จะขึ้นเป็น fault แล้วก็หยุดการทำงาน เพื่อให้เช็คว่าสามารถกล้องสามารถถ่ายได้หรือเปล่า ต่อมาเป็นการใช้โมเดล YOLO ที่เรา train มาเพื่อตรวจจับว่ามีหมวกกันน็อกในภาพหรือเปล่า ก็คือกำหนดตัวแปร with helmet แล้วก็ without helmet เพื่อเก็บจำนวนของวัตถุที่ตรวจพบ ต่อมาจะเป็นการดูวัตถุว่าถ้าตรวจพบก็จะเป็นwith helmet ก็จะให้เป็น 1 แต่ถ้าเกิดว่าไม่เจอก็คือ without helmet ก็จะให้เป็น 0 แล้วก็โค้ดด้านล่างก็จะเป็นการใส่กรอบแสดงผลที่ตรวจจับได้ว่าเป็นพบตรวจพบหมวกกันน็อกหรือไม่พบ อันต่อมาถ้าเกิดว่า ไม่มีคนใส่หมวกกันน็อกก็จะส่งข้อมูลไปให้ ESP 8266 ให้ ขึ้นLED สีแดง แต่ถ้าเกิดว่า มีคนใส่หมวกกันน็อกอยู่ในเฟรมก็คือส่งข้อมูลไปหา ESP 8266 ว่า ให้ไฟสีเขียวติด LED สีเขียวติด แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีการตรวจพบก็ ส่ง off เพื่อปิดไฟก็คือจะไม่มีสี LED สีไหนติดเลย ส่วนอันด้านล่างก็จะเป็น แสดงผลภาพที่มีกล้อง ที่มีกล่องตรวจจับ ก็คือ ถ้ามีหมวกกันน็อกเราก็จะเห็นเป็นกล่อง เป็นเฟรมภาพภายใน การแคปหน้าจอแบบเรียลไทม์นี้ และอันด้านล่างต่อมาก็จะเป็นการกดปุ่ม Q เพื่อหยุดการทำงาน อันสุดท้ายก็จะเป็นการ หยุดการทำงานของตัว โค้ด Python แล้วก็ ESP หลักการทำงานก็คือการใช้ OpenCV เพื่อเปิดกล้องแล้วก็อ่านภาพ แล้วก็ประมวลผลภาพโดยการ โหลดโมเดล YOLO แล้วก็ train เพื่อตรวจจับหมวกกันน็อก ต่อมาเป็นการวิเคราะห์ภาพแล้วก็จำแนกออกเป็น 2 ประเภทก็คือใส่หมวกกันน็อกแล้วก็ไม่ใส่ พอเมื่อรู้แล้วว่าใส่หมวกกันน็อกหรือไม่ใส่ก็จะให้ส่งสัญญาณไปยัง ESP 8266 ผ่าน Serial Communication เพื่อควบคุมไฟ LED ทั้งสองสี แล้วก็ผลลัพธ์ การตรวจจับบนหน้าจอแล้วก็ LED ขั้นตอนการดำเนินงานคือเริ่มจากการโหลด YOLO เพื่อใช้ในการ train แล้วก็ต่อมาก็ รันโค้ดในการ train ใน Python แล้วก็เขียนโค้ดเพื่อใช้ในการ detect หมวกกันน็อก ต่อมาเป็นแล้วก็ต่อวงจรสำหรับการส่งข้อมูลไป ESP 8266 แล้วก็แสดงผลผ่าน LED ทั้งสองสี
ค่ะแล้วก็จากการศึกษา ระบบตรวจจับหมวกกันน็อกนะคะ ก็จะพบว่าระบบเนี่ยสามารถตรวจจับได้อย่างแม่นยำโดยการใช้เทคโนโลยีก็คือ YOLO สำหรับการประมวลผลภาพ แล้วก็จะสามารถจำแนกประเภทเป็น สวมหมวกกันน็อกหรือว่าไม่สวมหมวกกันน็อกค่ะ เสร็จแล้วก็จะใช้เป็นตัว ESP 8266 เนี่ยสำหรับการส่งข้อมูลไปยัง LED แล้วก็จะสามารถแสดงผลการตรวจจับได้แบบเรียลไทม์ แล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องได้ค่ะ
โ
ค่ะ
ดยคลิปวิดีโอตัวอย่างก็ ตอนเดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโอตัวอย่างตอนท้ายคลิปว่า ทาง Python สามารถตรวจจับหมวกกันน็อกได้หรือไม่ได้ ว่าใส่หมวกกันน็อกหรือไม่ใส่ แล้วก็จะแสดงผลผ่านESP 826 ว่า ไฟเขียวหรือไฟแดงขึ้นครับผม อันนี้จะเป็นการแสดงผลว่าถ้าไม่มีอะไรอยู่ในเฟรมกล้องเลยก็จะ ไม่มี LED สีไหนติด แต่ถ้าเกิดว่ามีคนที่ไม่ใส่หมวกกันน็อกเข้ามา กล้องก็จะ detect แล้วก็ใส่เฟรมไว้ว่า without helmet แล้วไฟสีแดงก็จะติด แต่ถ้าเกิดว่าเราออก มันก็จะไม่ติด แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีหมวก มีคนใส่หมวกเข้ามา ไฟ LED สีเขียวก็จะติด เสร็จปุ๊บ ก็จะดับถ้าเกิดว่าออกไป ก็สามารถนำอันนี้ไปประยุกต์ใช้ในการตรวจจับว่าเพื่อความปลอดภัยการใช้ถนนได้ครับ